ต้องแปดนะจะถ่าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาพี่มาผมคนเดียวคนเดียวเลยไม่เป็นไร ขออนุญาตครับ ที่ชื่อขออนุญาต ผม มาจากตรงนั้น
ครับ
มานี่ไปเดี๋ยวนี้แป๊บนึง ผมมาจากสอบสวนกลางผมแนะนำตัวก่อนพันตำรวจโทอภิชาเทพจันทร์สารวัตรกองกำกับการ4กองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบเดี๋ยวขออนุญาตให้แสดงหมายนิดหนึ่ง
ครับผมพันตำรวจโทธนายุทธชูเฉลิมนะครับรองผู้กำกับการสอบสวนกองการ6กองบังคับการปราบปรามทุจริตและประพฤติมิชอบ นี่ครับ นี่นะพี่วิรัตนะครับ ครับ ด้วยนายวิรัตวัชรสิทธิเมธีหรืออดีตเทพ วัชรสิทธิเมธีเลขประจำ
ไม่อนุญาตถ่ายรูปได้ไหมครับเพราะว่าผม
ไม่
เป็นความไม่เร็ว
อ๋ออันนี้เจ้าหน้าที่
ของไม่นี่ของเช่าที่ตำรวจหมดเลยไม่เกี่ยวกัน
ครับ
คนอื่นไม่
ซึ่งต้องหาว่ากระทำผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใด เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตน หรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริตหรือโดยทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสียเป็นพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตและเป็นเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่ง หรือหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตอันเป็นความผิดตามมาตรา ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐพ.ศ. 2502 มาตรา 4 และมาตรา 11 และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันปราบปรามทุจริตพ.ศ. 2561 มาตรา 132 เอ้ย 172 นะครับ เป็นพี่รัฐนะครับปรากฏตามหมายนี้นะ
เดี๋ยวให้ สารวัตรเขาแจ้งสิทธิ์ให้ทราบ
เดี๋ยว อันนี้
อันนี้เป็นหมาย
เป็นหมายนะครับ แล้วก็ยอมรับว่าเป็นตัว
ใช่ครับ
ท่านนะ ก็ เดี๋ยว ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งว่าต้องถูกจับนะครับ และนำตัวไปส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 4กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ นะครับ แล้วก็ มีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้คำให้การอาจใช้ในการพิจารณาคดีนะครับ มีสิทธิ์ที่จะ พบหรือปรึกษาทนายหรือผู้ที่จะเป็นทนาย อันนี้เข้าใจนะครับ มีสิทธิ์ที่จะแจ้งญาติหรือผู้ที่ไว้วางใจทราบในการจับกุมแต่ต้องไม่เป็นการฝืน หรือทำให้เกิดอันตรายต่อผู้อื่น นะครับอันนี้เป็นสิทธิ์เบื้องต้น นะครับ เข้าใจสิทธิ์ทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวตกลงกันนะครับ ก็คือ เดี๋ยวต้องพาตัวไปนะครับ ขอให้ความร่วมมือ ถ้า ไม่ให้ความร่วมมือเจ้าพนักงานก็จำเป็นต้องเอาตัวไป นะครับ ถ้ามีการขัดขืนต่อสู้ จำเป็นต้องใส่เครื่องพันธนาการนะครับ
อันนี้เราให้เกียรติอยู่
งั้นเดี๋ยว
ได้ครับไม่เป็นไรครับ